สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้เกินปีละ อาการก็ดีขึ้น 99% แล้วครับผม คือหายแล้วแหละ ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่หายไวๆดังนั้นผมเลยก็ต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารนั้นกินได้อาหารนั้นกินไม่ได้ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงไข่เยี่ยวม้านะผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้หรือเปล่า จริงๆข้อมูลที่ผมนำมาหาเนี่ยส่วนใหญ่อะนำมาจากเว็บต่างประเทศ แต่ว่าไข่เยี่ยวม้าเว็บต่างประเทศอ่ะแทบไม่มีบทความที่พูดถึงกรดไหลย้อนและไข่เยี่ยวม้านะผมไม่ใช่แทบไม่มี ไม่มีเลยดีกว่านะผมดังนั้นผมก็เลยจำเป็นต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองโดยใช้เว็บไซต์ทั่วไป แล้วก็ AI นะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนเป็นหรือเปล่า ผมใช้ AI อ่ะจาก 3 เว็บเลยนะครับผม Chat GPT Alisa OpenAI เอ๊ะอีกอันหนึ่งไม่แน่ใจใช่ OpenAI หรือเปล่า แต่แปลว่าผมใช้ AI เนี่ยในการหาข้อมูลในเรื่องนี้นะผม และเขาก็ตอบมาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะผม ผมก็เลยทำสรุปมาแล้วก็จะอ่านให้ฟังนะผมว่า AI เนี่ยเขาคิดยังไงกับเรื่องกรดไหลย้อนกับไข่เยี่ยวม้านะผมมา นี่คือ 3 เว็บที่ผมนำมารวมกันนะครับ แล้วก็อันไหนที่มันคล้ายกันหรือเหมือนกันผมก็มาแทรกใส่เลยครับผม ไข่เยี่ยวม้าเป็นอาหารที่มีรสเค็มจัด และมักจะมีรสชาติเปรี้ยว ซึ่งอาจไม่เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อน เนื่องจากเหตุผลดังนี้ 1. รสเค็ม ไข่เยี่ยวม้ามักมีความเค็มจากการดองเกลือ ซึ่งการทานอาหารที่มีความเค็มมากเกินไป อาจส่งผลให้เกิดอาการระคายเคืองในกระเพาะอาหาร หรือทำให้ร่างกายรักษาสมดุลของกรดได้ยากขึ้น ส่งผลให้กรดไหลย้อนมีการแย่ลงได้ 2. กระตุ้นการหลั่งกรด อาหารที่มีรสเค็มรสเปรี้ยวมักกระตุ้นให้กระเพาะอาหารผลิตกรดมากขึ้น ซึ่งอาจเพิ่มโอกาสในการเกิดกรดไหลย้อน 3. ไขมันและเครื่องปรุง ไข่เยี่ยวม้าอาจมีไขมันจากการปรุงหรือการดอง ซึ่งอาหารที่มีไขมันสูง มักทำให้กระเพาะอาหารขยายตัว หรือมีอาการกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้น 4. ปริมาณโซเดียมสูง ซึ่งอาจทำให้เกิดกรดไหลย้อนในบางคนได้ การบริโภคโซเดียมมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการกักเก็บน้ำและความดันโลหิตเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจทำให้อาการกรดไหลย้อนแย่ลงได้ หากคุณเป็นกรดไหลย้อนและอยากทานไข่เยี่ยวม้า ควรทานในปริมาณที่น้อย และหลีกเลี่ยงการทานบ่อยๆ หรือทานในขณะที่ท้องว่างเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอาการกรดไหลย้อน โอเค นั่นคือสิ่งที่ AI สรุปมานะครับผม ผมก็เอา3เว็บมารวมกัน แล้วก็มาซอยแยกอีกทีนึงครับผม ก็ลองทานด้วยเองจริงๆแล้วไข่เยี่ยวม้าก็ยังไม่ควรทานเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากกินก็ลองกินแค่ครึ่งนะครึ่งลูกก็พอครับผมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารและก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ